ให้ดูคลิปนี้เลยหน้าจอ
อืม
มีสาวคนหนึ่งค่ะขับรถผ่านหน้าร้านแห่งหนึ่งแล้วเห็นแฟนผู้ชายเจ้าตัวดีของเราตัวแสบนั่งอีอ๋ออ้อร้อให้สาวอื่นมานั่งที่ตักค่ะ
อา โอ้โฮ เดือดสิครับ
เดือดใช่ไหม
เดือด
ใครจะอยู่นิ่งได้คุณผู้ชมเป็นใครจะทนไหวเธอเลยตัดสินใจอ่าแฟนตัวดีวกรถกลับไปเลยค่ะ
โอ้ อา ทำยังไงต่อ?
หลังจากนั้นพัวไปหนึ่งพัวเจ้าแฟนตัวดีก่อนเลยดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
โอ้ อืม
กูจะไม่ทำอย่าทำให้กูดูโง่กูบอกมึงแล้ว กูเคยบอกมึงแล้ว ใครบอกมึง มันต้องบอกกูเละอยู่กูนั่งอยู่นี่ มาเห็นกูมั้งเหรอกูบอกอะไรอย่าทำให้กูดูโง่ กูเคยบอกแล้ว
ได้ยินเสียงพัวพัวพัวป่ะ
<chuckles> ได้ยินครับได้ยิน
กี่พัวนับได้ไหมกี่พัวไม่ใช่แค่ด่าค่ะแต่มือของสาวคนนี้เอื้อมไปตบแฟนแบบไม่ยั้งแล้วก็พูดเป็นภาษาใต้นะแรงใต้นะ
โอ้โฮ เออ
บอกแล้วกูบอกมึงแล้วบอกแล้วอย่าทำให้กูดูโง่แล้วก็พลัวพลัวพลัวเลยคุณผู้ชม
ครับ
ในคลิปจะเห็นว่าผู้หญิงยืนตบแฟนตัวเองนะคะฝ่ายชายแต่เห็นผู้หญิงที่นั่งตักของผู้ชายไหมนั่งนิ่งๆตัวลีบๆอยู่บนเก้าอี้ไม่พูดไม่จาอะไรเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วสาวคนนี้เธอโกรธจัดจริงๆค่ะแต่เธอไม่ได้ทำร้ายฝ่ายหญิงอีกคนนึงนะคะเธอทำร้ายเฉพาะแฟนของเขาเพราะหนุ่มตัวดีนี่แหละค่ะคลิปนี้เจ๊ม้อย
ครับ อืม
วี พลัส ค่ะนำมาแชร์แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าสาวขับรถผ่านหน้าร้านเห็นแฟนตัวเองกำลังกระหนุงกระหนิงภาษาใต้คืออ้อร้อให้สาวอื่นนั่งตักเป็นใครจะทนไหวเธอเลยตัดสินใจวกรถกลับไปลงไปเคลียร์กับแฟนหนุ่มชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมโอ้โห
อืม
นี่คอมเมนต์กันเยอะมากบอกไปดูตัวอย่างคอมเมนต์หน่อยนะคะยกตัวอย่างนะนี่ชื่นชมในส่วนที่น้องผู้หญิงจัดการผัวตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ยอมรับในผู้ชายที่รู้ว่าผิดก็คือยืนให้ตบไม่สวนกลับไม่สู้ไม่สู้
ครับ อ๋อ
เออมีอีกเป็นการจัดการที่ถูกต้องและก็ถูกจุดที่สุดแล้ว
ครับ
ตบผัวได้สะใจมากค่ะ
ครับ
ทำถูกครับผิดที่สามีเราไม่เกี่ยวกับหญิงอื่นก็ต้องตบคนของเราก่อนแน่บางคนบอกว่าเสียงมันดังพัวชัดมาก
ชัดเจนเลยอะ
ใช่สาวผู้ชายมีเยอะมากตบสักที แล้วก็เลิกค่ะแบบนี้หาใหม่จะดีกว่านะคะแต่ถ้ากลับไปคบต่อจากที่แฟนทำให้เราดูโง่กลายเป็นว่าเราจะโง่นี่นะคะคุณผู้ชมก็ถือซะว่า
อืม
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้าข้างฝ่ายหญิง
ครับแหม
คนที่มาก่อน
ก็นั่งอยู่ด้วยกันดี ๆ มันก็ไม่เท่าไรหรอก แต่ถ้าหากว่าต้องไปนั่งตักอะไรแบบนั้นน่ะ
อืม
อื้อฮือ มันก็เป็นเรื่องสิครับ
แล้วมันเห็นคาตาไงประเด็นอะ
โอ้ นะ วนกลับมา มึงทำให้กูดูโง่นะเนี่ย อืม